สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ระบบ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ วันนี้นะครับรายละเอียดในการสร้างระบบผลิตเงินนะครับ ให้รันแบบต่อเนื่องเลยนะครับ เราจะเชื่อมต่อเข้าไปในตัว Audiobook นะครับ โปรแกรมนะครับตัวหนึ่งชื่อว่า AUDIBLE นะครับ audible.com นะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะมี affiliate โปรแกรมของเขาอยู่นะครับเดี๋ยวโค้ชจะให้เห็นภาพ flow ของมันคร่าวๆก่อนนะครับ เริ่มต้นนะครับเราจะใช้ตัว AI Article Review เพื่อรีวิวหนังสือนะครับ ในการที่จะ สร้างเป็นระบบคลิปวิดีโอขึ้นมานะครับสร้างตัว Channel ของ YouTube เป็น Book Preview นะครับ เชื่อมต่อเข้าสู่ตัวระบบของ ตัว AUDIBLE นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย หากเราได้ตัว Affiliate Link นะครับ กดสมัคร Affiliate Link เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อเข้าสู่ตัว Trial Membership ของเขาได้นะครับ ซึ่งในการที่จะดึงผู้คนที่สนใจในการที่จะมาฟัง Audio Book ในตัว AUDIBLE เนี่ยนะครับ ท่านจะได้ 5 US ดอลลาร์ทันทีหากเขา register ตัว Trial Member นะครับ ซึ่งไม่ต้องเสียเงินใดๆเลย0 US นะครับ คือไม่ต้องจ่ายเงินเลย แค่ register เป็น Trial Member ท่านก็ได้ 5 US ดอลลาร์แล้วในการนำผู้คนเข้ามาเพื่อจะฟังหนังสือใน AUDIBLE โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นหากเรา estimate นะครับอยู่ที่ 200 free trial member นะครับต่อเดือนก็อยู่ประมาณ1,000เหรียญ เห็นภาพนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านสามารถที่จะทำให้เกิดระบบการผลิตเงินอย่างนี้นะครับ ได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ซับซ้อนและไม่ต้องลงทุนอะไรมากเพียงแต่ท่านต้องมีความรู้นิดหนึ่งนะครับ ท่านไหนนะครับที่เข้ามาเพิ่งรับฟังรับชมนะครับ กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับโค้ชยังมีเทคโนโลยีที่ตัวท็อปมากกว่านี้นะครับในการที่จะทำให้ท่านเนี่ยสามารถผลิตเงินแบบ auto นะครับมันมีด้วยกันหลายระดับหลาย layer ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะ warm up ความรู้ของเราขึ้นนะครับ เราก็เริ่มที่จะ ทำตัวระบบนะครับให้มันเกิดรายได้ขึ้นมานะครับเป็น US ดอลลาร์นะครับได้ในระดับเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ค่อย step ไปให้มันมีรายได้สูงมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วจะทำให้ท่านมีเม็ดเงินนะครับวิ่งเข้ามาหลายทางนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โมเดลตัวนี้นะครับ คือตัว AI ESM Audible นะครับ Audiobook Member นะครับ เราจะสร้างรายได้จาก Trial Member นะครับ ที่อยู่ในตัว audible.com เนี่ยนะครับ โดยที่มี Engine Capacity ระบบ System ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 5 US ดอลลาร์ต่อ Trial Member Sign in นะครับ Sign up นะครับ Estimate Code Estimate คร่าวๆ แบบ ที่เข้ามา ในระดับ beginner นะครับ น่าอยู่สักประมาณสัก 200 free trial member นะครับ sign up ต่อเดือนเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก1,000เหรียญ1,000 US ดอลลาร์นะครับ ถ้าลองคูณเป็นเงินไทยดูนั่นคือเข้ามาต่อเดือนนะครับ เป็น รายได้ที่วิ่งเข้ามานะครับ ท่านไหนที่ทำงานประจำอยู่อยากจะมีรายได้เสริมนะครับ ใช้ กลยุทธ์ ตัว ระบบตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ท่านไหนที่เป็น ดูหาวิธีการในการทำเงินเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะทำงาน ที่เป็นอิสระอยู่นะครับ ก็สามารถใช้วิธีเทคนิคนี้ได้เช่นกันนะครับ ในการที่จะสร้างเงินขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนี้นะครับหากเรามีความรู้มากกว่านะครับ เราก็จะเป็นแต้มต่อในการที่จะทำเงินสูงมากกว่า โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้อง ไปเปิดร้าน ไม่จำเป็นจะต้องไป บางครั้งนะครับ หลายๆคนเนี่ยไลฟ์สดกันโอ้โหเหนื่อยมากเลยนะครับ หากเราสร้างตัวระบบ system อย่างนี้นะครับ เราเพียงแต่ควบคุมระบบนะครับทำให้เกิดเม็ดเงินขึ้นมา มันจะได้เปรียบกว่า แล้วก็เลเวอเรจกว่าเยอะมากเลยนะครับ Engine Performance อยู่ที่ 80%นะครับ People Knowledge ตรงนี้สำคัญมากอยู่ที่ 90%คือท่านต้องรู้ระบบ TAS ทำงานยังไงนะครับ AI Capacity ตอนนี้เนี่ยมัน มีศักยภาพสูงมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ Capability อยู่ที่ 95%แล้วก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาต่อเนื่องไปสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัว audible.com นะครับท่านสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวหนังสือ audiobook นะครับ แล้วก็เขาก็ให้เข้าไป free trial 0 US ดอลลาร์นะครับ try for 0 US ดอลลาร์ตรงนั้นแหละครับที่จะทำให้ท่านเกิดเม็ดเงินขึ้นมานะครับ แล้วก็ท่านเข้าไป register นะ affiliate program นะครับใน Audible เนี่ย ตรงนี้ standard fee structure ของเขาเนี่ยครับ Audible free trial digital membership จะอยู่ที่ 5 US ดอลลาร์นี่เขาจ่ายนะครับ ให้เราหากนำคนเข้ามาในตัวแพลตฟอร์มของเขานะครับ เพราะฉะนั้นหากกดเจ้าสีเหลือง try for 0 ดอลลาร์เนี่ย คนที่สนใจนะครับ เราจะได้ทันที 5 US ดอลลาร์โอเคไหมครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ และทุกคนสามารถทำได้นะครับโค้ชอยากให้เป็นวิธีการที่ทำให้หลาย ๆ คนนะครับทำเงินได้ เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ในสภาวะการที่เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้นะครับ และยังมีตัวอื่นอีกที่มันสามารถทำเงินได้สูงมากกว่านี้นะครับ เอาละครับท่านเข้าไป ในรายละเอียดนะครับของ Audible Affiliate Program นะครับ เดี๋ยวโค้ชจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ audiobook /ep/affiliate-intro โอเคนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเข้าไป register 1 2 3 ตามนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะเข้าไปที่ตัวนี้ครับ Amazon ท่านเข้าไปที่ Amazon นะ สมัคร Account ของ Amazon ไว้ ใครยังไม่มีก็สมัคร Register Account Amazon นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปว่า free audiobooks โอเคนะครับ ในนั้นก็จะมีตัว audiobook ที่ให้ฟังแบบฟรีเยอะอยู่นะครับในนั้นนะครับ แล้วก็ลองดูซิว่าหนังสือประเภทไหนที่เรา น่าจะมีแนวโน้มแล้ว น่าจะเป็นไปได้นะครับ ก็เข้ามาเหมือนโค้ชยกตัวอย่างเช่น Dragon Blood นะครับ ตรงนี้เกี่ยวกับตัวมังกรนะครับ Dragon เนี่ยมันมีจริงยังไงเป็นเรื่องราวนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็น Audio Book จะอยู่ที่ 0 US ดอลลาร์เป็นฟรี Audio Book นะครับโค้ชจะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่จะเริ่มต้นตั้งต้นเป็นตัวรีวิวนะครับเจ้า Dragon Blood นะครับ Omnibus เนี่ยนะครับ แล้วก็ มี affiliate link ด้านซ้ายมือนะครับหากท่านสมัครเรียบร้อยแล้ว affiliate link ตัวนี้แหละ มันจะเชื่อมเข้ามาที่ตัว Dragon Blood ตัวนี้นะครับ แต่ว่าไม่ต้องจ่ายเงินถูกไหมครับ0 US ดอลลาร์นะครับ ก็สามารถที่จะอ่านตัวหนังสือตัวนี้ได้แล้วนะครับ คราวนี้ใน step ต่อไปโค้ชจะให้ตัว AI article นะครับ เป็นตัวรีวิว สร้างตัวบทความขึ้นมานะครับ เป็นโครงสร้างของวิดีโอขึ้นมา โดยใช้ตัว Dragon Blood ตัวนี้แหละเป็นตัวตั้งต้นแล้วก็ให้ AI เขียนโครงสร้างขึ้นมานะครับพอเขียนโครงสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับโค้ชก็สร้างตัวระบบช่อง YouTube ขึ้นมา เป็นเกี่ยวกับเรื่อง ตัว Book Review นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เป็น story เกี่ยวกับเรื่อง book หนังสือนะครับ แล้วก็มี Bible มีรายละเอียดนะครับ เป็น story ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นแนวทางในลักษณะอย่างนี้นะครับ ลองจับคอนเซปต์ดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาหน้าออกกล้องนะครับ เราจะใช้เสียงหลบเสียงสังเคราะห์นะครับของ AI แล้วก็รายละเอียดในการที่จะสร้างตัว วิดีโอขึ้นมานะครับในตัวระบบนะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นช่องของเรานะครับ และนี่ก็คือรายละเอียดนะครับที่เป็นตัวเนื้อหาของวิดีโอนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะของ แล้วแต่ว่า book ของแต่ละ รูปแบบนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เราก็สามารถที่ให้ AI สร้างตัวระบบวิดีโอขึ้นมาได้นะครับ ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น flow system ของมันเนี่ยครับ มันจะวางตัวในลักษณะAI article review ก็คือให้ AI เนี่ยรีวิวเขียนบทความมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาบทความตัวนั้น article ตัวนั้นนะครับ มาสร้างเป็นวิดีโอ ซึ่งใช้ตัว AI ตัวหนึ่งทำเป็นวิดีโอได้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอได้ตัววิดีโอ MP4 มาเรียบร้อยนะครับ ก็อัปโหลดขึ้นช่อง YouTube ของเราที่เราสร้างขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยใต้ description ของYouTube เนี่ยเราก็เชื่อมต่อไปไหนครับ Audible Affiliate Program โอเคนะครับ พอเข้ามาที่ Audible Affiliate Program กดปุ่มสีเหลือง Get Your Imagination Going ตรงนั้นนะครับ เป็นฟรี ที่เป็น Member นะครับ เราจะได้ทันทีเท่าไหร่นะครับ 5 US ดอลลาร์โอเคนะครับ โอเคไหมนะครับ เขาคิดว่าไม่ซับซ้อนนะครับ ซึ่งตรงนี้หลายๆ คนก็สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำให้มันเกิดเป็น cash flow วิ่งเข้ามาเป็นตัว base นะครับ ในการที่จะสร้างตัวระบบเครื่องผลิตเงินขึ้นมานะครับ และนี่ก็คือเป็นตัวเบื้องต้นนะครับ ที่เราสามารถที่จะทำให้ท่านเนี่ย ได้ จับเม็ดเงิน US ดอลลาร์นะครับ ได้เห็นกันเร็วมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ย ต้องความรู้ต้องมีองค์ความรู้ที่ซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีอะไรที่สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย เข้าไปจับเม็ดเงินนะครับ ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็คือตัวระบบ TAS นะครับที่ต้องศึกษาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับ ท่านไหนที่ต้องการเซตระบบในลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่มันมีเม็ดเงินอีกหลายเท่าตัววิ่งเข้ามานะครับ คือเราจะสร้างตัวระบบช่องเนี่ยหลายช่องทางเข้ามานะครับทำให้เกิดการทวีของเม็ดเงินขึ้นมานะครับ ตรงนี้ Audio Book เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อไปยัง Affiliate ทั่วโลกเลยนะครับ เป็น US ดอลลาร์นะครับ ซึ่ง Flow ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับ ส่วนอีกโมเดลอีก System อื่นๆนะครับ เราก็สามารถสร้าง มันขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นช่องของสุขภาพ Luxury นะครับช่องของ Travel นะครับ ยังมีอีกหลายหลายหลายรูปแบบมากนะครับ ขึ้นกับ niche ที่เราเลือกไปนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ เข้าที่ Line พิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum นะครับ และเดี๋ยวก็จะเริ่มปูทางให้ท่านไป สัมผัสกับเม็ดเงิน US ดอลลาร์นะครับได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ต้องรีบทำความเข้าใจหาความรู้เข้าตัวด่วนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ภาวะ เศรษฐกิจต่างๆนะครับ มันกำลังปรับตัวเร็วมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นท่านต้องปรับตัวเร็ว ให้เท่าทันเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น AI ต่อไปเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามามีบทบาทเยอะมากเลย ในการที่จะหาเงินนะครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบการหาเงินเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ ดังนั้นกระบวนการพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับในการที่จะใช้งาน AI ได้เป็นอย่างเหมาะสม แล้วเอื้อมไปถึงเม็ดเงินเนี่ยมีความสำคัญมาก ในการที่ เรา จะสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองนะครับ และแน่นอนครับ First Move นะครับใครที่รู้ก่อน ใครที่เข้าใจ ระบบก่อน แน่นอนเขาต้องไปรอจับเงินตรงนั้นก่อนแน่นอนนะครับจะช้านะครับเข้ามาที่ไลน์พิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum ครับ ครับวันนี้ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับ ท่านไหนที่ต้องการสร้างเม็ดเงินให้เห็นนะครับ จริงๆออกมานะครับ เข้ามาที่ไลน์พิทักษ์ AI พิมพ์คำว่า Quantum ครับผมต้องขอกลับลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆและมีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ